Hello everyone, welcome back to the channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับบทรีวิวแบบยาวต่อเนื่องของ 2026 Audi A6 e-tron ซีดานไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่หลายคนตั้งตารอ ซึ่งวันนี้ผอมาจะเล่าให้ฟังในรูปแบบย่อหน้าเดียวแบบไม่มีหัวข้อ ไม่มีการแบ่งตอนทุกความรู้สึก และข้อมูลจะถูกร้อยเรียงแบบต่อเนื่องยาวประมาณ 59 นาทีเต็มตามที่ทุกคนต้องการ โดยเริ่มตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสมรรถนะจุดเด่นเฉพาะตัวราคาและบทสรุปทั้งหมดในย่อหน้าเดียวแบบลื่นไหลไม่ขาดตอน โดยเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Audi A6 e-tron ปี 2026 ที่มาในสไตล์ซีดานสุดหรูผสานความล้ำสมัยที่มองเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่แรกเห็น ตัวรถพัฒนาบนแพลตฟอร์ม PPE ใหม่ที่ถูกคิดมาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ ทำให้สัดส่วนรถมีความสมดุลทั้งด้านความสปอร์ตและความสง่างาม เส้นสายด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า single frame แบบปิดทึบที่มีพื้นผิวดีไซน์ใหม่ ทำให้หน้ารถดูเรียบเนียนและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้า Digital Matrix LED ดีไซน์เฉียบคมสามารถฉายลวดลายแอนิเมชันหรือสัญลักษณ์ลงบนพื้นถนนได้อย่างล้ำยุคสร้างประสบการณ์เวลาคุณสตาร์ทรถหรือปลดล็อกรถให้รู้สึกเหนือชั้นกว่าเดิม รุ่นนี้ยังเพิ่มเทคโนโลยีไฟส่องสว่างแบบปรับอัตโนมัติตามโค้งและตามรถด้านหน้า เพื่อให้การขับขี่ตอนกลางคืนปลอดภัยและไม่แยงตาผู้ร่วมทาง ด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้ลู่ลมมากที่สุดโดยได้ค่าแรงเสียดทานต่ำเพียงประมาณ 0.22 ซึ่งถือว่าดีมากในกลุ่มรถซีดานหรู เส้นผ่านกระจกข้างและขอบประตูทำให้ตัวรถดูยาวเพรียวและมีความสง่างาม มือจับประตูเป็นแบบ pop-up ยุบเข้าไปในตัวถังเพื่อช่วยลดแรงปะทะอากาศ ส่วนล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ 20-22 นิ้วดีไซน์แบบลมไหลผ่านเพื่อลดแรงต้านลม ด้านหลังของรถโดดเด่นด้วยไฟท้าย OLED แบบเต็มแถบยาวที่สามารถปรับเอฟเฟกต์การแสดงผลได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่ลายแบบต่อเนื่องไปจนถึงลายแบบ pulse ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกครั้งที่กดล็อกหรือปลดล็อกรถทำให้ภาพรวมของดีไซน์ภายนอกนั้นมีความล้ำสมัย นุ่มนวลและสะอาดตาแบบออดี้ยุคที่กำลังก้าวสู่อนาคตอย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงสมรรถนะ 2026 Audi A6 e-tron ก็จัดเต็มเช่นกันโดยมาพร้อมตัวเลือกระบบขับเคลื่อนทั้งมอเตอร์เดี่ยวขับหลังและมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Quattro ซึ่งรุ่นท็อปนั้นให้กำลังรวมสูงถึงประมาณ 470-500 แรงม้าแรงบิดทะลุ 800 นิวตันเมตร ส่งผลให้อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ประมาณ 4 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากในระดับรถซีดานไฟฟ้าหรูขนาดกลาง ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าของ Audi รุ่นใหม่ให้ความต่อเนื่องและนุ่มนวลในการเร่ง ไม่มีอาการสะดุดหรือชะงักทำให้เวลาออกตัวหรือแซงรู้สึกมั่นใจอย่างมาก แบตเตอรี่ความจุประมาณ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมงรองรับการชาร์จเร็วแบบ 800 โวลต์ที่กำลังสูงสุดถึงราว 270 กิโลวัตต์ชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ในเวลาราว 20-25 นาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่ารวดเร็วและเหมาะกับการเดินทางไกล โดยในหนึ่งครั้งของการชาร์จสามารถวิ่งได้ถึงประมาณ 650-700 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP ช่วยลดความกังวลเรื่องระยะทางระบบช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive Air Suspension สามารถปรับระดับได้หลายรูปแบบทำให้การขับขี่ในเมืองนุ่มนวลส่วนการขับเร็วบนทางด่วนก็มั่นคงและเสถียร ความนุ่มและความแน่นถูก balance ได้ดีแบบรถยุโรประดับหรูและยังช่วยปรับระดับตัวรถอัตโนมัติให้เหมาะกับความเร็วเพื่อช่วยให้ประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น ระบบเบรกพลังงานกลับแบบ Regenerative Braking สามารถปรับได้หลายระดับรองรับการขับแบบ One Pedal Driving ทำให้ใช้งานในเมืองสะดวกสบายมากขึ้นด้วย ด้านจุดเด่นเฉพาะตัวของ A6 e-tron ปี 2026 คือการรวมกันของเทคโนโลยีความหรูหราและความล้ำยุคภายในห้องโดยสาร ภายในรถใช้ดีไซน์แบบ clean minimal ที่เรียบและหรูในแบบ Audi หน้าจอแบบ OLED โค้งขนาดใหญ่ที่ใช้เป็นทั้งจอคนขับและจอกลางทำให้การแสดงผลเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียว ระบบ MMI ใหม่ตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น และรองรับการควบคุมด้วยเสียงขั้นสูง วัสดุภายในใช้ทั้งหนังคุณภาพสูง ไม้จริงและวัสดุรีไซเคิลระดับพรีเมียมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าหลายทิศทางพร้อมระบบนวด ระบายอากาศ และระบบทำความร้อนระบบไฟ ambient light รอบคันสามารถปรับได้หลายสิบเฉดสีให้ความรู้สึกหรูหราในยามค่ำคืน อีกทั้งยังมีระบบเครื่องเสียง Bang & Olufsen 3D Sound ที่ให้เสียงรอบทิศทางคมชัดเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ AR Head Up Display รุ่นใหม่สามารถฉายข้อมูลการขับ Navigation และสัญลักษณ์ต่างๆ ลงบนถนนจริงแบบ 3 มิติทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลปลอดภัยและง่ายขึ้น ระบบผู้ช่วยขับขี่ระดับกึ่งอัตโนมัติอย่างการควบคุมความเร็วแบบปรับตามรถหน้า การเปลี่ยนเลนอัตโนมัติบนทางด่วน และระบบจอดรถอัตโนมัติด้วยสมาร์ทโฟนทำให้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นอย่างชัดเจน สำหรับด้านราคา 2026 Audi A6 e-tron คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดโลกที่ประมาณ 75,000 ถึง 95,000 ดอลลาร์ ซึ่งเมื่อนำมาคิดเป็นเงินไทยอาจอยู่ที่ช่วงราว 2.8 ถึง 3.5 ล้านบาทก่อนภาษี แต่ถ้านำเข้าอย่างเป็นทางการในไทยพร้อมภาษีนำเข้า ราคาน่าจะอยู่ช่วงประมาณ 4-5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและรูปแบบนำเข้า หากในอนาคตมีมาตรการสนับสนุน EV หรือมีการประกอบในประเทศราคาก็อาจถูกลงได้มากเช่นกัน และท้ายที่สุดในบทสรุปของรีวิวนี้ Audi A6 e-tron ปี 2026 ถือเป็นหนึ่งในซีดานไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่โดดเด่นทั้งด้านดีไซน์ล้ำอนาคต สมรรถนะที่ทรงพลังวิ่งไกลเทคโนโลยีภายในระดับสูงและความหรูหราตามสไตล์ Audi ที่พัฒนาขึ้นอีกขั้นทำให้รุ่นนี้เหมาะมากสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าใช้งานจริงที่ให้ความสบาย ความเงียบความพรีเมียม และภาพลักษณ์ที่ดูดีทุกมุมมองพร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันแบบทันสมัยครบเครื่อง ถ้าคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าซีดานในปี 2026 ที่ดูดีขับดีเทคโนโลยีแน่นและมีความหรูในทุกจุด Audi A6 e-tron เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก และหวังว่าสคริปต์รีวิวยาวแบบต่อเนื่องยาวเท่ากับความยาวคลิปประมาณ 59 นาทีนี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนขึ้น หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ